สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ Honda City ปี ศูนย์สาม นะคะ รถบ้านแท้นะคะทุกท่าน เอกสารครบพร้อมโอนเลยค่ะ ภาษีปี หกสาม นะคะ เครื่องยนต์ VTEC นะคะ วางใหม่นะคะ แต่ว่าลงเล่มแล้วนะคะ ทุกท่านก็ใช้งานกันไปยาวๆเลยนะคะ วางเครื่องมาใหม่แบบนี้นะคะ ราคา หกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ เข้าปกติได้ทุกเกียร์นะคะ สีสันรอบคันก็ยังสวยนะคะ ยางดอกหนาๆนะคะทุกท่าน ภายในคอนโซลก็สวยนะคะ ไม่มีรอยแตกนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อคด้วยนะคะ จอวิทยุสองดินค่ะ มี power สองตัวนะคะ ตู้ซับสิบนิ้วหนึ่งดอกนะคะ แอร์หนาวมากค่ะ เจ้าของการันตีเลยนะคะ เบาะภายในก็ไม่มีขาดนะคะทุกท่าน ไม่ย่นด้วยนะคะ เดิมๆเลยค่ะ เดิมๆโรงงานเลยนะคะ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้งสี่บานเลยนะคะ กระจกมองข้างก็สามารถที่จะปรับไฟฟ้าได้ปกติเลยนะคะทุกท่าน ยางอะไหล่และอุปกรณ์เสริมนะคะ ด้านหลังนะคะ มีให้ครบๆเลยนะคะ ถ้าท่านใดต้องการขอรูปเพิ่มเติมนะคะ รบกวนเก็บนะคะ สีสันก็มีว่างนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ไม่ต้องเก็บก็ได้นะคะ สียังสวยอยู่นะคะทุกท่าน สนใจดูรถได้ที่ปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการนะคะ เรื่องของเครื่องนะคะที่วางมาใหม่นะคะ เจ้าของก็ลงเล่มไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ เพราะว่าเจ้าของเปลี่ยนเครื่องมาให้แบบนี้นะคะสำหรับคนซื้อใช้นะคะ ไปใช้ต่อได้ยาวๆไปเลยนะคะ สบายๆนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ได้รถราคาถูกด้วยนะคะ ทุกท่าน หกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ก็น่าหาไว้ใช้งานนะคะ ทุกท่าน ท่านใดกำลังมองหารถยนต์ไว้ใช้งานนะคะ ก็คันนี้ก็สามารถตอบโจทย์คุณได้นะคะ ราคาถูกสภาพดีนะคะ รุ่นก็โอเคอยู่นะคะ ทุกท่าน รุ่นนี้นะคะก็เป็นที่ต้องการของท้องตลาดนะคะ ก็ยอดดูก็โอเคอยู่นะคะ ทุกท่าน ถ้าท่านใดกำลังมองหาไว้ใช้งานนะคะ แอดมินก็แนะนำให้ไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ ทุกท่านประกอบการตัดสินใจนะคะ ราคาไม่แรงนะคะ หกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ภาษีพรบก็มีครบนะคะ ทุกท่าน เครื่องก็ลงเล่มแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือจบๆทุกอย่างนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ มาแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ